จะมารีวิวโอลีโอนะคะ
สวัสดีค่ะใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมารีวิวโอลีโอนะคะ นี่ นี่ นี่
เห็นไหมนะ
เรามาลองชิมให้ดูนะคะ
อ้าวทำไมไม่พูดอ่ะ
เยี่ยมหัวเราะยังไงนี่
นี่มึงหักกี้
มั่วเอามือแหย่
ทำไม่ได้ไม่มีดัง
ทางได้
จับโยกได้ไหม
นี่
สต็อปนี่หว่า
ดึงขึ้นมาถึง เฮ้ยโดนขนมไปแล้วทำยังไงดี อ๋อ คิดออกแล้วไปทิ้งดีกว่า
อะไรของไอจี
ก็เต้นได้
ขี้ได้
ต้องเติมพลังสักหน่อยแล้ว อืมอร่อยงามๆโอ้ นี่ นี่เลย อืมมีทางเต้นต่อไปแล้ว จบ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ